สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปดูราคายางพาราประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสามบาทจุดห้าศูนย์ สำหรับวันนี้ก็ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นั่นเองครับ สำหรับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สี่สิบบาทจุดห้าศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบเจ็ดบาทจุดหนึ่งห้า ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดสี่เก้า ราคาท้องถิ่น สี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา ห้าสิบบาทจุดหนึ่งสี่ ปรับลดลง ศูนย์จุดสี่ห้า ราคาท้องถิ่น สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นั่นเองครับ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทจุดหนึ่งสอง ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทจุดหนึ่งสอง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบบาทจุดห้าหก ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดห้าหก ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดหกหนึ่ง ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทจุดหกหนึ่ง และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ ยี่สิบสี่บาทจุดหกหนึ่ง ราคาก็ยังทรงตัว และท้องถิ่นจะอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทจุดหกหนึ่ง นั่นเองครับ สำหรับราคายางพาราวันนี้เราก็แจ้งให้ทราบกันไปแล้วนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่อย่างไร มีการทรงตัวมีลบก็ส่วนมากก็ยังผันผวนนั่นเอง สุดท้ายไปชมตารางการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ